สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาเที่ยววัดถ้ำกลองเพลกันนะครับ อันนี้จะเป็นที่หน้าวัดครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในครับว่าเป็นไงครับ เดี๋ยวตามเข้าไปนะครับเพื่อนๆแต่คนครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ อ่าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ที่วัดถ้ำกลองเพลครับ อันนี้จะถึงบริเวณปากถ้ำครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็มาถึงที่หน้าถ้ำแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันครับ เดี๋ยวตามมาครับเพื่อนๆ นี่ครับทางขึ้นครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ ว่าจะเป็นไงครับ นี่ครับจะสวยงามมากเลยครับ อืม นั่นครับ นี่จะเป็นบริเวณวัดครับ อันนี้จะเป็นบริเวณถ้ำครับ บรรยากาศก็จะสวยงามมากครับ จะมีหินก้อนใหญ่รอบครับ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆนะครับ อันนี้จะเป็นใต้ถ้ำครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวตามมากันครับ นี่ก็จะเป็นพระต่างๆครับ พระปางสมาธิ ปางห้ามญาติปางอะไรต่างๆครับ ก็สวยงามมากเลยครับ แล้วก็มีรูปหลวงพ่อด้วยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับเพื่อนๆครับ นี่จะเป็นใต้ถ้ำครับ อืม จะสวยงามมากเลยครับ นะครับทีนี้เราจะขึ้นข้างบนกันครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหินลวดลายต่างๆครับ ของวัดถ้ำกลองเพลครับ ทีนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันครับเดี๋ยวตามมาเลยครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นครับ ถ้าคนสูงหน่อยก็หัวก็จะชนครับตรงนี้ครับ ต้องก้มหน่อยครับเพราะว่าทาง Phuwadon Channel ก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ ต้องก้มหน่อยครับ นะครับทีนี้เราจะขึ้นไปข้างบนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นสิงโตครับสองตัวครับที่อยู่ด้านล่างครับก็จะมีบันไดทางขึ้นครับ เดี๋ยวเราตามขึ้นมากันเลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นซอกถ้ำต่างๆครับ ดูครับก็จะสวยงามมากเลยครับ นี่ครับ นี่จะเป็นบรรยากาศในถ้ำครับ นี่ครับ สวยงามมากครับเป็น เป็นธรรมชาติมากครับ เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนได้ครับที่วัดถ้ำกลองเพลครับ ที่ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นพระแก้วมรกตครับ สำหรับกราบไหว้ต่างๆครับก่อนขึ้นไปอีกชั้นครับ เดี๋ยวเราจะดูกันครับว่าจะมีกี่ชั้นครับอันนี้น่าจะเป็นชั้นที่สองครับ เดี๋ยวเราจะดูรอบๆครับของชั้นที่สองกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา กราบ พระแก้วมรกตก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ อ่าครับตอนนี้เราก็ไหว้พระแก้วมรกตเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะดูบริเวณชั้นสองกันนะครับว่าเป็นไงครับ นี่ครับก็จะมีม้าสองตัวครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูทางนี้ก่อนครับว่า จะเป็นสภาพยังไงครับนี่ก็จะเป็นซอกหินต่างๆครับ จะสวยงามมากครับ ข้างบนก็จะเป็น พระต่างๆครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปครับเดี๋ยวดูข้างล่างก่อนครับ ของชั้นที่สองครับ นี่ก็จะเป็น หินต่างๆครับ นี่ครับข้างล่างก็จะเป็น หินหลากหลายชนิดครับ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันครับว่า บรรยากาศจะเป็นไงครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศแบบก้อนหินต่างๆครับแบบถ้ำเลยครับนี่ จะสวยงามมากครับ นี่ครับวิวสวยมากเลยครับเป็นธรรมชาติมากครับ บริเวณก็จะกว้างมากครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมได้ครับที่วัด ถ้ำกลองเพลนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับต้นไม้อะไรก็จะขึ้นเต็มเลยครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีต้นโพด้วยครับนี่ครับต้นโพใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นที่สองกันครับเดี๋ยวตามมาเลยครับเพื่อนๆนะครับอันนี้จะเป็นชั้นที่สองครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ จะเป็นบันไดทางขึ้นครับนี่ ตามมาเลยครับ นี่ก็จะเป็นซอกหินต่างๆครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้นที่สองครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ก็จะเป็น พระพุทธรูปต่างๆครับ ก็จะมี หลายองค์มากครับ นี่ครับจะสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ครับจะสวยมากนะครับ ก็จะเป็นพระอะไรต่างๆครับ นี่ก็จะเป็นพระสังกัจจาย อันนี้ก็จะมาสุดที่ชั้นที่สองครับ ก็คือมีองค์พระใหญ่ครับ นี่ครับ ก็จะสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณรอบนอกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แต่คนที่เข้ามาก็จะเอาเหรียญอะไรมาวางครับ วางตามซอกหินต่างๆครับนี่ครับ คือวางไว้เป็นสิริมงคลครับ นี่ครับ ก็จะเยอะแยะครับ
ลำลำรวยๆเฮงๆเด้อช่อง YouTube ดังๆปังๆให้เงินไหลมาทองไหลมา ให้มี รถ เบนซ์ ขี่คือเขา
เดี๋ยวเราจะออกไปดูรอบนอกกันครับว่าเป็นไงครับ นี่ก็จะเป็นแบบสวยงามมากครับ ที่ทาง Phuwadon Channel พูดไปก็คือผิดครับก็คืออยู่ที่ จังหวัดหนองบัวครับนี่ครับเพราะว่าเป็นเขตติดต่อกันครับ
หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูครับ คือ วัดถ้ำกลองเพลครับ ของจังหวัด หนองบัวลำภูครับ คือชั้นที่สองก็จะสุดแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างครับ ดูให้รอบๆครับว่าข้างล่างจะ เป็นบริเวณที่ใหญ่มากครับ
ถ่าย
อันนี้ก็จะเป็นการเอาไม้เอาอะไรมาค้ำไว้ครับ เพราะว่าจะไม่ทำให้หินหรืออะไรขยับครับ ก็คือเท่ากับ หนึ่งไม้เท่ากับการค้ำยันไว้ครับ ก็คือทำให้ นุถนอมไม่ให้ ผุพังครับนี่ครับ ก็คือหนึ่งแรงหนึ่งกำลังครับ ยิ่งเยอะยิ่งกำลังก็เยอะครับ นี่ครับในการฟื้นฟูต่างๆครับ ก็จะมีหินมีอะไรมาวางเต็มครับสำหรับคนที่เข้ามา เยี่ยมชมแล้วก็มาเที่ยวต่างๆครับ ก็สามารถเอาหินเอาอะไรมาวางไว้ครับคนละก้อนสองก้อนครับ นี่ครับก็จะเยอะแยะครับแล้วก็ไม้พยุงไว้ต่างๆครับ ตามซอกหินต่างๆครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันครับ นี่เป็นชั้นที่สองครับ นี่ครับก็จะเป็นทางขึ้นต่างๆครับ นี่ก็เป็นซอกหินใหญ่เลยครับ นี่ครับก้อนใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ก็จะสวยงามมากครับ มาครับตามมาครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบแบบธรรมชาติและเป็นธรรมชาติมากก็ สามารถรับชมกันได้แบบยาวๆครับในคลิปนี้ครับ นี่ครับจะเป็นแบบธรรมชาติมากครับ นี่ก็จะเป็น ตามซอกหินต่างๆครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้างล่างครับ ถ้าช่วงฝนตกอะไรมาก็น้ำก็จะหยดย้อยตามหินต่างๆครับก็จะสวยงามอีกแบบครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นโพใหญ่ครับนี่ก็จะมีครับ ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนกันครับ ว่าจะถึงไหนครับ อันนี้ถ้าดูไม่ผิดก็คือถึงชั้นที่สามครับก็คือชั้นสุดแล้วครับ นี่ครับจะสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันครับว่าตรงนี้จะเป็นไงครับซอกหินต่างๆครับ ไม้ก็จะ ค้ำจะพยุงเยอะมากครับสำหรับคนที่มาเที่ยวครับ ถ้าดูถ้านับเป็นชั้นก็จะหลายชั้นครับ อันนี้จะเป็นรอบนอกครับ บริเวณที่สูงขึ้นมาอีกครับ เสียงนกเสียง อะไรก็จะเจี๊ยวเจ้าเยอะมากครับเป็นธรรมชาติมากครับ อันนี้ก็จะเป็นกุฏิของหลวงปู่ขาวครับ อานาละโยครับ นี่ครับบริเวณที่อยู่ของหลวงปู่ขาวครับ ก็จะสวยงามมากครับบริเวณนี้ครับ บรรยากาศก็จะสงบเงียบครับสำหรับเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมครับ สำหรับคนที่ชอบความสงบครับ ตอนนี้เราก็จะลงกันแล้วครับก็คือออกมาข้างล่างครับก็จะลงไปที่ ข้างล่างเลยครับ ก็คือทางออกก็จะมีหลายทางมากครับ สำหรับการออกมาครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบครับ ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากครับ แล้วก็มีถ้ำต่างๆครับ เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนได้ครับ ที่วัดถ้ำกลองเพลครับ ที่ จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ก็จะใกล้ๆกับ เขตอุดรครับเพราะว่าเป็นเขตติดต่อกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็ลงแล้วครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับ ที่มีให้กับช่อง Phuwadon Channel มาโดยตลอดครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็สามารถเป็นกำลังแรงใจให้ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม